อัน ของฝรั่งฝรั่งทำเองค่ะทุกคนฝรั่งจัดการ ฝรั่งชิม
Oikea sinappi.
โอ้ยมันแซ่บหลายว่าซั่น
Mitä?
ฝรั่งทำเอง อันนี้ของฝรั่ง
Farangin
ฝรั่ง
syö. Sutikari.
ดำก๊อกดำก๊อกตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย
Haarukka.
เออ
Ei ole haarukoitakaan.
เออแต่มา
Ei ole, kun ne on pöydässä.
เสียละเสียละ
Missä? Jaa, niin sinne minä nyt.
อืม ต้มหมกเปรุนาด้วย ของคนไทยก็ทำอยู่ข้างนอกค่ะของคนไทย
Ei ole kypsä. Eikä pitäisikään olla kypsä. Tämä on koko lailla kuuma täällä.
อืม
Kinkku. Mitä? Herneet täytyy hoitaa sitten tuonne joukkoon kalat sieltä.
ของ คนไทยอยู่ข้างนอก ย่างปลาหมึกแล้วก็ ตอนแรกจะเฮ็ดไอ้ อีหยัง อันข้อหมูย่างพี่น้อง ไปวันนี้เขาเราเอาตั้งแต่ขาหมูเต็มอยู่ ต้นคริสต์มาสของพี่การค่ะ เซเลบบ้านนอก และน้องต้อยโอ้ยน้องต้อยไม่น้องต้อยถ่ายแต่ตัว
มันก็ไม่ออกสื่อใช่ไหม
ถ่ายแต่ตัวน้องต้อยน้องต้อยไม่ออกสื่อ
ทำไมอ่ะ
Se on nyt TV.
ออกแต่ตูดดิ
ออกแต่ตูดให้
หุย
นี่อาหาร
เอาข้างๆก็ได้ข้างๆนิดนึง
บรรดาเมีย
ทำไมอ่ะต้อย
ค่ะ
Justiinsa
มันไม่มีอะไรหรอกหนูผ่านมาหนูไม่
mä kattelin
สปา
ได้อะไรหนูจะรู้ไหมว่าเขาออก
เซเล เซเลบบ้านนอกเอามาให้
เอามาซูม
เอามาซุม
että tämä oli tuo Texasissa syömässä Helaman
ปิ้งปลาหมึก
pihviä. Söi kilpailua.
หมูย่าง
ทาง
Ei pystynyt sitä syömään.
บรรดาน้ำจิ้มทั้งหลายแหล่
คอยแน่พอเด้อว่ากับกินฝรั่งกับกินคนเมียงนี่อันไหนจะ
อืม
ขายดีกว่ากัน
เออ
เอาอีกเหรอพอยังพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวค่อยหันใหม่อ่ะปิดไปก่อน
เรียบร้อย ตำบักหุ่งน่ากินมากเลยพี่น้อง นอนนอนอย่าทำอย่าทำตั้ง
กดแล้วจ้ะ
อย่าทำตั้ง
เอาเหรอ
เอานอน เอานอน
เอาใหม่ใช่ไหม ใครนะให้มา
บีให้มา
พี่พีให้มาค่ะ
กดวิดีโอนะคะ
วิดีโอแล้วจ้า
Mä huomasin, että tää on ihan
นี่ของผู้ใด
ของเองนั่นแหละ
นี่ของหนูเหรอ
vähän makeampaa.
ไหนมันเจ๊ดู ใช่ เจ๊ไม่ได้ห่ออะไรเลย
คุณค่ะ
เจ๊ให้แบบนั้นเลย อันนี้ชุติการ อันนี้น้องบีให้มา เจ๊จะดูแล้วนะ
อันนี้นี่
ค่ะ ดูเลยค่ะ
ก็เอามาให้
ใคร
เจ๊กรุง
ฮะ ไอ้ยาคุณค่ะ โอ้ยเขาห่อไว้อย่างงาม
เกโล
เขาห่อมาอย่างงาม เบิ่งเด้อพี่น้อง
Siis mä en ole tämmöistä ikinä nähnyt, mutta kaikki on tällaisia.
ของขวัญ เซเลบบ้านนอกความขึ้นแข็มที่จริงให้เจ ชุมานะคะ
Mä käyn kyllä vihaa aika säännöllisesti, kato nää itselleni
อีหยังเนาะ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อุ้ย อุ้ย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อะไรอะคะ อ๋อ
ดูข้างในนะคะ ยังจะแกะไม่เป็นอยู่ค่ะ เขาแกะทางไหนแล้วคะ นี่ไง นี่ โอ๊ย หยุดวิดีโอก่อน
เดี๋ยว
อุ๊ย อุ๊ย อะไร อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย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 
อุ๊ยตายอุ๊ยตาย อุ๊ย ตาย น่ารักอ่ะ นี่เบิง
Menee perheeseen, se menee äkkiä.
ซันตาคลอสขี่
Ihan vetelä.
อยากขี่กวางเรเดียน ต้องไปรับปีกันนะ เนี่ย
เออบักเนปาลมันไปมาแล้ว ใส่ถ่านข้างล่างใช่ไหมหรือยังไงหรือเสียบไฟ ไม่มีถ่าน
มันต้องใส่ถ่าน มันจะมีเพลงด้วยมั้ง มันมีไมโครโฟน
Nyt tulee niin sitten tulee.
เหรอ นี่
อืม
Ensi vuonna menee Lappi. โอเค อันต่อย เอาแนวนอนที่ล่ะ
คุณไม่ แก้วอะไร
Minä olin ihan varma, että minä olen ollut
เอาจังสีเอาเข่า ได้
โอเค
kiltti.
ของขวัญน้องต้อยค่ะ
สวยงาม
Minä tiesin tämän
ของขวัญต้อย
aina paremmin. Ja siis tää on niinku tosi,
สวย
tosi järkevä.
ของมา
โอ
เจ๋งเลยเนี่ย้
Ei
ของมาเฟโย
คุณ
Hieno.
ทำไมชอบซื้อของแพงๆให้นะ
Usein mulla menee toi laatikko illassa, kun on väsynyt, eikä muuten jaksa syödä.
เจ๊
Hyvä systeemi.
เจ๊
Kiitos paljon.
On.
Amarilli.
เอ้ยแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
โอ้ย เยอะแยะตะแป๊ะขายขวด
Ja nyt
จริงเยอะมาก
รับแพ้กัน
นี่
เยอะแยะตะแป๊ะขายขวด
นี่
Nyt suklaata syömään.
สุกลา เยอะแยะตะแป๊ะขายขวดมีอีกยังไม่หมด ยัง
Oo,
ไม่หมด
nyt paranee.
นี
อุ้ยอัน่นี้สวยฉันไม่อยากแกะหรอกมันสวย
แกะ
มันต้องวายตัว นึง
Se on varmaan, että ei olekaan tehty.
ฮะ
ช็อกโกแลต
มันงาม
โอ้
อะไรมันกุ๊กกักด้วยนะ
วายปี
มันกุ๊กกัก
Oo.
2020
เออมันคือแกะบ่ได้แล้วนี่ก็
เอา
แกะได้
Sitä ei saa rikkoa.
โอ้คือสลัดใช่ปะ
คุณลุงมาเข้ากล้องดิฉันทำไม
ให้เขาเขาน้ำแน่เป็นว่ากัน
บอมันเข่าเลยเดี๋ยวมันจะซิมมาวายโทษถึงโทษมันจะซิวาย
แมนอยู่แมนอยู่ลายนี้ลายนี้
Joululle vielä lisää.
Ja otan tästä vähän.
ก็มาจะสั่นจะสิ่งที่มาโพสต์ฉันบ่ได้ใด
อืม อีหลี
Tämä siellä roskiksella minä vähän yhden pussin aamulla, kun
ตื่นเต้น จังอะอะไรเนี่ย
ต้อยที่ กลัวมัน ตายเร็ว
Tipania lähdettiin, että ei ollut kauheasti
ไม่ตายหรอก
อะไรเยอะ
joululahjapapereita siis.
Joo.
Tuo se on niinku
Joo.
syvänne.
เราก็จะ
Se on vähän taitaa olla
โอ้
ตะกี้ ตอนหนูเต้น
lasten juttu enemmän, että missä on lapsiperheitä, niin siellä niitä on enemmän noita paketteja.
เดินมา โอ้นี่โอ้
No tässä ei ole
ไม่
ketään muuta
ต้อยยัดมายังไงวะทำไมต้อยใส่ได้ทำไมพี่เอา
tämmöisiä puolikuolleita
ใส่คืนไม่ได้อ่ะ
raatoja enää, niin ei ole.
สวยอ่ะ
Eikä nekin, jotka lähti, niin mä katsoin, että
เลิศอ่ะ
kaksi oli ihan, se pääsi juuri kanssa johonkin.